Am your biggest fan. I am your biggest fan. Merry-go-round in a circle I run. It's so much fun leaving reality behind.
นี่มันก็นานมากแล้วนะ ที่ข้าไม่ได้เหยียบเท้าลงบนพื้นโลกเช่นนี้ แต่ว่าแม้กระทั่งตอนนี้ท่านยังคงถูกพันธนาการด้วยหน้าที่ของท่าน ทั้งที่เมื่อก่อนท่านเคยเป็นคนที่มีอิสระมากแท้ๆงั้นเจ้าก็บอกข้ามาสิซานโช ว่าข้าควรจะหนีไปที่ใดกัน ข้าหยุดสงครามอันไร้ที่สิ้นสุดนั่น แต่ว่ามนุษย์กับพวกเราก็ไม่อาจที่จะอยู่ร่วมกันได้ ข้านั้นน่ะเคยฝัน แต่ฝันนั้นปลุกข้าให้ตื่น จากลิ่มเสียดแทงอกของข้า มองข้าสิซานโช ข้าคือดองกิโฮเต้ ดองกิโฮเต้แห่งดินแดนบัญชาแลนด์
ดองกิโฮเต้แห่งดินแดนชาแลนด์
Why is it that some were given the
เจ้าจงหยุดการผจญภัยไว้เพียงเท่านี้เถิด
Here we go, another lap. Prices to climb. Here's a treat for you.
การผจญภัยนั้นจะสำเร็จได้เยี่ยงไร ถ้าหากนักรบมีจิตใจที่เปราะบางเยี่ยงนี้
Just let me be your fan. I wanna be your fan. I'm still your biggest fan.
นามของข้าคือดอนกิโฮเต้ ดอนกิโฮเต้ ขอสาบานด้วยเกียรติของข้า ว่าหอกเล่มนี้จะแทงทะลุความฝันที่แสนกลวงเปล่าของเจ้าซะ นามของข้าคือซานโช และข้าขอสาบานด้วยเกียรติของข้า ว่าหอกเล่มนี้จะแทงทะลุความฝันที่แสนน่ารังเกียจของท่านซะ
I am your biggest fan. I am
นั่นไม่สำคัญหรอกว่าความฝันจะเป็นไปไม่ได้สักเพียงใด เพราะจนกว่าข้าจะไปถึงฝันนั้น คือข้าก็จะยังมุ่งหน้าต่อไป
Is more just than yours.
ไม่สิ ข้าจะควบม้าก้าวข้ามไป โดยไม่ลังเลและไม่หยุดยั้ง
I am my biggest fan. I am my biggest fan. I am my enemy and my friend.